ก็ได้ก็มาได้อันจับสลากได้
เออ
ของธกสน่ะ บาทหนึ่งตอนนั้นมันบาทแค่30,000นึงเออสิ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ละ
อืม
ยินดีต้อนรับสู่ถนนคนเดินเขมราฐนะคะ
แต่ชุดสวยๆเดี๋ยวแม่
อยากได้ชุดสวยเหรอคะ
ว่านข้อยก็มาซื้ออยู่นี่
อยู่นี่บ่
เออได้ชุดดำ
อืม เรางามอยู่ร้านนี้เสื้อผ้าเรางามมีหลายแบบ
โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนู้น
ไป ทุกคน มาอีกแล้วถนนคนเดิน
เด็ก
เป็นแต่ฝนมาถ้าฝนบ่มาก็สิหนาวเดะนี่ บรรยากาศแนวนี้ เบิ่งชุดบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมโยดูชุดก่อน จะเดินก่อนเหรออ่ะไปเดินเดินแม่พาเดินไปตรงนั้น ไป เดินรอแม่นก
ที่มันท่อระบายน้ำ
บรรยากาศดีดีนะคะทุกคน วันนี้คืออากาศเย็นกว่าทุกวันนะคะ หนาวกว่าทุกมื้อเนาะ
อืม เสื้อแขนยาวร้านนี้คืองาม
ไปเบิ่งแม่นก
แต่ว่ามันตัวน้อย
เอาอีหล่าก็ตัวน้อยตัวหะไปซื้อเอาติล่ะ งามอยู่ครูไปเลือกเอา
แต่ว่าซุมื้อนี้เขามันต้องใส่สีขาวเนาะเอื้อยติ๋มเนาะ
แม่น
จ๊ะๆ ลงเข้าไปดู
งามอยู่
ขาวกับดำนั่นแหล้ว
หลายแรงเว้ยเสื้อผ้านี่
เออแม่
จักสิเอาไว้ไสไปไสก็ซื้อ ซื้อมาแล้วบ่ใส่
อืมแม่
อากาศกำลังดีนะคะ เรามาไววันนี้เพราะว่า
ไหนเอาดีๆลูก
เราไปวัดมาแล้วก็เลยมาเลยนะคะ ทุกคน คนก็ยังไม่เยอะมาก อันบรรยากาศก็คือโอเคมากนะคะ หนาวค่อนข้างไปทางหนาวนะคะ ทุกคนบรรยากาศเนาะ มาเดินเที่ยวด้วยกันนะคะ บรรยากาศอ่ะไปซอยไหนไปซอยนู้นหรือเปล่าไปซอยมันปะ เดินไปเดินไป เดินไปเดินไปค่ะ เดินไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดินขอไปดูก่อน
บรรยากาศกำลังดี จะไปดูได้ไงอาจจะไปดูก็ไป เดี๋ยวค่อยเดินตามไปนะ แม่จะเดินก่อน โอเค บรรยากาศ นี่นกล้านนี่แม่เสือเด็กหน่อยนะ โอ้ยคือน่ารักใส่สีชมพูนะคือบ่ให้แม่โยในนก
แม่ยอสิใส่อยู่บ่
โอ้ยน่ารักนี่นี่ นี่แม่สีชมพูนี่ คือบ่มีของผู้ใหญ่นะ <laughs> เนาะนี่แม่
เนาะ อืม
นี่แม่ของผู้ใหญ่
อืม
มีแต่ของผู้น้อยเว้ย เด็กน้อยน่ารัก สุดแดงนะให้แม่โยสุดแดง <laughs> แต่ของคนน้อย โอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าสันวันที่20สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาบ้านนาว่าบ่
เอาบอก
นี่เด้นี่ นาว่าไม่นาเขาว่าเขาสิพากันมาเบิง วันที่20
ที่20 ธันวา
เออมีนาเขาโซกันว่าสิมาเบิง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่ไงข้าวเหนียวหมูนี่เตโชบ่อยาก ข้าวเหนียวหมู กำลังพอดีย่างนะคะทุกคนคนก็บ่ทันหลาย แต่ว่าจักหน่อยน่าจะหลายนะคะ ถนนคนเดินเขมราฐทุกวันเสาร์นะคะทุกคน มาเที่ยวชมเลือกซื้ออาหารอร่อยอร่อยกันได้เลยนะคะ มีอาหารหลากหลายมากเลยนะคะทุกคน ระหว่างนี้เดี๋ยวรอวิตาก่อนเนาะ ไปซื้อแต่ของเล่นทุกคนเอ้ยลูกสาวก็ได้ ได้เงินก็ไปแล้ว แม่ว่าอย่าซื้อหลายของเล่นพู้นน่ะ อยู่ร้านประจำของเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะค่ะ ของเล่น <laughs> อาหารหลากหลายมากเลยนะคะ จักสิกินหยังล่ะบัดนี้ มีหลายอย่าง ไปซื้อน้ำส้มเจ้าประจำก่อนนะคะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะทุกคน มาเที่ยวกันได้นะคะ ทุกวันเสาร์ถนนคนเดินเขมราฐนะคะ สวัสดีค่ะ